ในช่วงที่ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลัดใบเข้าสู่ยุคใหม่ พวกเขาจัดการคว้าตัวนักเตะดาวดังระดับโลกเข้ามาสู่ทีมมากมายหลายคน หนึ่งในนั้นคือเซร์คิโอ กุน อเกวโร่ กองหน้าที่ย้ายมาจากสโมสรแอตเลติโก มาดริด ดาวยิงสัญชาติอาร์เจนตินารายนี้โยกเข้ามาสวมยูนิฟอร์มของทัพเรือใบสีฟ้าในปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด พร้อมกับความคาดหวังเต็มเปี่ยมที่อยากจะเห็นเขาเข้ามายกระดับทีมให้ก้าวขึ้นไปแถวหน้าของวงการลูกหนังแดนผู้ดีซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะเขากลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรุกของทีมทันทีที่ย้ายเข้ามา และสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรเอาไว้มากมาย แม้เจ้าตัวจะย้ายออกจากทีมไปอยู่กับบาร์เซโลนาหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และเหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำตลอดระยะเวลา สิบ ปีเต็มๆกับสโมสรแห่งนี้ แต่ถึงกระนั้นในใจของสาวกเรือใบสีฟ้าก็ยังคงนึกถึงและติดตามให้กำลังใจกองหน้าขวัญใจตลอดกาลอยู่เสมอข่าวการประกาศแขวนสตั๊ดก่อนวัยอันควรด้วยปัญหาทางด้านสุขภาพ เชื่อว่าน่าจะทำให้แฟนบอลทั่วโลก โดยเฉพาะแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้รู้สึกใจหายไม่น้อย หลายคนคอยให้กำลังใจ อยากให้ขวัญใจของพวกเขากลับมาโลดแล่นในสนามอีกครั้ง คลิปนี้ เพลย์เมกเกอร์ จะขอพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวเส้นทางชีวิตลูกหนังของแข้งรายนี้กันดูว่า กว่าจะสร้างชื่อจนกลายมาเป็นเซร์คิโอ กุน อเกวโร่ที่ทุกคนรู้จักเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างไปติดตามกัน เซร์คิโอ กุน อเกวโร่ เกิดเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในเมืองโบโนสไอเรส ที่มีพื้นที่และประชากรมากที่สุดในประเทศอาร์เจนตินา เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน ทำให้ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กๆเป็นที่ทราบกันดีว่าในเมืองแห่งนี้ประชากรส่วนใหญ่ให้ความสนใจในกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ และแน่นอนว่าเซร์คิโอ กุน อเกวโร่ คือเด็กน้อยที่หลงไหลในกีฬาชนิดนี้เช่นกัน เขาเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีระบบฟุตบอลเป็นพื้นฐาน และด้วยความที่ทางบ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไร ทำให้เขามีความมุ่งมั่นเต็มที่เพื่อที่จะเอาดีในสายลูกหนังให้ได้ กระทั่งอายุ เก้า ขวบ ฝีเท้าของเขาไปเข้าตาทีมอินดิเพนเดนเต้ สโมสรในบ้านเกิดดึงตัวเข้าสู่ระบบเยาวชนวันเวลาผ่านไป ฟอร์มของเจ้าหนูรายนี้ก็เริ่มฉายแววเก่งออกมาเรื่อยๆ จนถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทันที ด้วยวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีกับอีก สามสิบห้า วัน ถือเป็นสถิติใหม่ของวงการลูกหนังอาร์เจนตินา ทำลายสถิติเดิมของตำนานอย่างดิเอโก มาราโดน่า วันเวลาผ่านไป ชื่อของเซร์คิโอ กุน อเกโร เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการลูกหนังอาร์เจนตินามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะไม่ได้มีดีเพียงแค่เด็กที่ก้าวขึ้นมาทำลายสถิติตำนานตลอดกาลของชาติเท่านั้น แต่ฝีเท้าของเจ้าหนูรายนี้ก็จัดว่าเข้าขั้น จนถูกเรียกตัวติดทีมชาติในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ในปี สองพันห้า จากนั้นก็ไต่เต้าขึ้นไปสู่ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม และก้าวถึงการติดทีมชุดใหญ่เต็มตัวตั้งแต่ปี สองพันหกเข้าสู่ปี สอง องพันสิบหก ผลงานของเขาดีเกินกว่าจะเล่นอยู่แค่ภายในประเทศ สุดท้ายเป็นสโมสรแอตเลติโกมาดริดทีมดังในศึกลาลิกาสเปนคว้าตัวไปร่วมทีม แม้จะเป็นการออกไปเล่นยังต่างแดนครั้งแรก แต่จิตใจของแข้งรายนี้นั้นใหญ่เกินตัวมากๆ เขาไม่เคยกลัวใคร มีแต่จะวิ่งเข้าใส่กองหลังคู่แข่งที่ตัวสูงใหญ่กว่าเขาหลายเซนติเมตร เขายิง ยิง แล้วก็ยิงกระจายในลีกแดนกระทิงดุก่อนจะได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุ่มเงินกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์กระชากตัวมาร่วมทีมในปี สองพันสิบเอ็ด พร้อมกับความท้าทายที่ต้องการให้แข้งรายนี้นำพาสโมสรไปสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคตอันใกล้บนวัย ยี่สิบสาม ปีและเพียงไม่นาน อาเกโรก็ตอบแทนเม็ดเงินที่เขาได้รับจากสโมสรแห่งนี้ ด้วยการสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยม เขาเข้าไปนั่งในใจของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว ด้วยผลงานถล่มประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำหนึ่งโมเมนต์ที่ยากจะลืมเลือนกับความทรงจำที่เขาทำไว้ในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้คือการซัดประตูชัยใส่ควีนส์พาร์คเรนเจอร์ส่งให้ต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปีไปครองอย่างยิ่งใหญ่แถมเป็นการปาดหน้าทีมคู่อริตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมนัดส่งท้ายฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ไปแบบเจ็บแสบ มันยิ่งเหมือนเป็นความสำเร็จสองต่อที่ซิตี้ทำได้พร้อมประกาศศักดาก้าวขึ้นมาเป็นทีมชั้นนำของวงการฟุตบอลอย่างเต็มตัวจนถึงทุกวันนี้พวกเขายังคงเป็นทีมเบอร์ต้นๆของอังกฤษที่พร้อมขึ้นไปลุ้นแชมป์ในทุกๆฤดูกาล วันเวลาผ่านไปอาเกโรเข้าสู่ช่วงโรยลาแต่เขาก็ยังคงเป็นเหมือนไอคอนของสโมสรแม้จะไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามเหมือนอย่างเคยแต่ก็ไม่คิดที่จะปลิปากบ่นออกมาเลยมีแต่จะมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการฝึกซ้อมเพื่อรอโอกาสของตัวเองต่อไปบางเกมได้ลงในช่วงท้ายแต่เขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพด้วยการวิ่งไล่มุ่งมั่นในทุกจังหวะแต่ถึงอย่างไรก็ตามสัญญาฉบับสุดท้ายของอาเกโรก็หมดลงเขาตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อไปหาความท้าทายครั้งใหม่ในช่วงท้ายอาชีพนักเตะซึ่งเขาก็ยังคงให้เกียรติสโมสรแห่งนี้ด้วยการตัดสินใจย้ายไปเล่นในลีกอื่นแม้จะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในอังกฤษสุดท้ายเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาที่คว้าตัวไปร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ใครจะไปคิดว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะนำมาซึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตไปตลอดกาล อาเกโรถูกตรวจพบว่าร่างกายของเขามีความผิดปกติเรื่องหัวใจทำให้บทบาทส่วนใหญ่แทบจะเป็นการเข้าออกโรงพยาบาลแทนที่จะได้ลงเล่นกับทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างบาร์เซโลนาอาการของกุนยังไม่ดีขึ้นและมีข่าวคราวถึงขั้นที่เจ้าตัวคิดจะแขวนสตั๊ดกันเลยทีเดียวทั้งๆที่อายุเขาเพิ่งจะเพียงแค่ สามสิบสาม ปีเท่านั้นหากเป็นนักเตะคนอื่นๆที่วินัยดีแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่ายังคงโลดแล่นในฟุตบอลระดับสูงได้แบบสบายๆข่าวดังกล่าวทำเอาแฟนบอลทั่วโลกต่างใจหายไม่น้อยหลายคนส่งกำลังใจให้กับดาวยิงรายนี้กลับสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพอีกครั้งเช่นเดียวกับสโมสรต้นสังกัดอย่างบาร์เซโลนาก็ออกมาให้กำลังใจนักเตะของตัวเองและยืนยันว่าพวกเขาพร้อมให้เวลากับแข้งรายนี้ไปรักษาตัวเพื่อที่จะกลับมาให้ได้ในอนาคต ในฐานะแฟนฟุตบอลคนหนึ่งก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเจ้าตัวผ่านเรื่องราวร้ายๆในครั้งนี้ไปให้ได้และหวังว่าเขาจะสามารถกลับคืนสนามอีกครั้งโดยเร็วเพราะต่อให้ไม่ใช่แฟนบอลของแมนซิตี้หรือบาร์เซโลนาเชื่อว่าคอบอลทุกคนต่างก็ต้องมีความผูกพันกับแข้งรายนี้อยู่แล้วเพราะตลอดชีวิตการเชียร์ฟุตบอลเรามักจะได้เห็นชื่อของเซร์คิโอ กุน อเกโรบนสกอร์บอร์ดอยู่บ่อยครั้งแต่พอเจ้าตัวห่างหายจากการลงสนามไปมันก็แอบอดที่จะรู้สึกใจหายไม่ได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชื่อของเซร์คิโอ กุน อเกโรจะกลับมาผลิตสกอร์ในวงการลูกหนังอีกครั้ง หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยหรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม